สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมแต่ผม NTWGaming นะครับ ไม่ได้พูดนานแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Modern Warships นะครับผม วันนี้ผมจะใช้เซตของ CN Type 055 Nanchang นะครับผม นี่ครับผมนี่คือเซตที่ผมนั้นได้ติดตั้งมานะครับผมสำหรับการ ฟาร์มในโหมดออฟไลน์นะครับผมเพราะว่าผมไม่เล่นออฟไลน์อยู่แล้วนะครับ มัน lag นะครับผม ก็จะมี อุ้ยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวนั้นไปอ่านค่าสถานะก่อนนะครับผมก็ค่าสถานะ มีดังนี้ครับผมเลือด 404,000 ความเร็ว 24 นอตความคล่องแคล่ว 10.9 ระยะเรดาร์ 8.8 กิโลโซน่า 2.4 กิโลครับผมลำนี้มองได้ 3.33 กิโลครับผมตาบอดนะครับแต่ว่าลำนี้ผมเป็นเรือล่องหนครับเรือ stealth นะครับผม อาวุธที่ให้มาคือจรวด3 burst นะครับผมมี2ช่อง ปืนใหญ่1กระบอกคือยิงลูกระเบิด3ป้อม AA มี6ป้อมเฮลิคอปเตอร์1ลำแล้วก็มีตอร์ปิโด2ช่องนะครับผม 2 burst นะครับ ก็อาวุธที่ผมจะใช้ก็คือ YJ12A ครับผม ทั้ง2ช่องเลยนะครับผมแล้วก็ปืนใหญ่ สำหรับคนไหนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรสำหรับคนไหนที่เพิ่งเล่นมาใหม่ๆเพิ่งแบบว่า อยากจะซื้อเรือ Tier 3สักลำหนึ่งแบบลำดีๆก็ แนะนำลำนี้ผมลำนี้มีราคา 10.2 ล้านดอลลาร์ผมบอกไว้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับผม แล้วอาวุธปืนใหญ่จะเปลี่ยนเป็น เนี่ยเราเรียวกันก็ได้นะครับผม เรียวกันก็ได้นะครับ หรือจะเป็น เดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหนละ ไอ้ไม่ได้ซื้อนี่หว่า นี่โครเซียก็ได้นะครับ หรือคนไหนที่มีของเนี่ยจากอีเวนต์เนี่ย เก็บสะสมแต้มเนี่ยผมก็ใช้ EDU เดียวกันก็ได้นะครับ นี่ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ยิงลูกระเบิดผมจะใช้เป็นท้าย726 CA นะครับผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นเซตร้านค้าแล้วก็ ของอีเวนต์นิดหน่อยนะครับผม ถ้าเกิดปั่นทันนะครับแล้วก็ตอร์ปิโดท้ายที่2นะครับผมอันนี้ reload โคตรเร็วนะครับเร็วแรงนะครับผม ก็ไม่ได้แรงอะไรมากแต่ว่าสแปมดีมากนะครับ แล้วก็ฮอครับผม นี้แปะทีวีฮิปนะครับผม ใช่ตอนนี้ผมเป็นฮอในอีเวนต์นะครับผม แล้วก็ไม่ได้มากมายอะไรมาก AA ผมก็จะติดเป็นท้าย 730C นะครับผม ก็เป็น AA แบบไฮบริดนะครับผมแล้วก็ R440 นะครับผมหนึ่งช่องนะครับ ไปแล้วก็ติดเป็น missile บ้างนะครับผม ก็ก่อนที่จะเล่นนะผมก็ช่วยกันกดไลค์ขอสักหนึ่งไลค์นะครับผมแล้วก็แบบคนละไลค์ก็พอนะครับผมถ้ากดแล้วก็ ดูที่ผมเลยครับ โอ เค ก็เริ่มเกมแล้วนะครับผม แล้วก็ใช้เวลาเอาฮอไปเปิดแมปนะครับผม เอาฮอไปเปิดแมป มอสโก126ยามาโตะ110ยามาโตะคิรับ ใครเอ่ย126นะครับ เรือประจันบาน มอสโก โอเค ใส่ชูเข้าไปครับผม ลายนี้ไม่เกี่ยวนะครับผม คุณอยากใส่ลายไหนก็ใส่เลยครับผมไม่ได้ว่ากัน ไม่ไหวแล้วเราไปหาไม่เจอสักที เราจะต้อง รีบเปิดแมปนะครับผม รีบเปิดรีบยิงนะครับผม เดี๋ยว ตอนนี้เราเจอยามาโตะครับผม เจอยามาโตะ1 EA ครับผม1อัตรา เอ๊ะลำซ้ายลำไหนอะ B โอ้ยามาโตะเฮ้ยยามาโตะว่ะ ก็ใช่แล้วนะ เรียบร้อยฮอแหกไปแล้ว สแปมผมสแปม ไปโอ้โห ยิงเข้าไปผม ยิงเข้าไปผม สแปมสแปมสแปม พวกนี้โหดนะพวกนี้สแปมโหด ไปเลยเลย ตอน reload เสร็จแล้วผมยิงเข้าไปครับผม แล้วก็ใช้ skill ลูกเบิดยิงเข้าไปครับผม แตกไหมครับไม่แตกครับผมตำรวจซ้ำไปโอ้โหแตกหนึ่งครับผม โอ้โห ยอดไปเลย อะไรอะ F110 นะครับ นั่นเรืออะไรนี่โอ้มอสโกผม เดี๋ยวเราเข้าลึกมากกว่านี้ก่อน เอ้ยยิงปืนใหญ่เหรอยิงปืนใหญ่เหรอ ไม่เอาอย่า อย่าดิ ยิง นั่นแล้วอ่ะ นี่ยิงดักเลย เอ้ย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 นี่ไงยิงเข้าไปครับผม ตรวจซ้ายเข้าไปผมตอร์ปิโดมาแล้วครับผมยิงปืนใหญ่แล้วยิงปืนยิงระเบิดครับผมยิงไปยิงไปยิงไป ยิงไปผมแล้วก็แตกครับผมแตกหนึ่งครับผมสวยครับ เดี๋ยวเลี้ยวก่อน คือปืนใหญ่ก็หันช้าเหลือเกินครับผมหันปืนช้ามากนะครับผม นี่ครับผมเพื่อนเราโดนอะไรเนี่ย นี่ ใครก็ไม่รู้ผมแป๊บนึงใน Discord นะครับผม ผมเจอมอสโกครับผมแล้วก็ทำการระดมยิงเข้าไปเลยครับผม อย่า เต็มเลย เฮ้ย F126 126 126 ยิงไปยิงโดนไหมเนี่ยข้างนี้ reload เสร็จแล้วนะครับ โอ้โห reload เร็วเหลือเกินนะฮะตอร์ปิโด Type 12เอา โหลดแบบสแปมผมสแปมไปสแปมไป สแปมครับผมจะยิงครับผม โดนไหมเนี่ย ดีดีดี เรียนเรือออกผมไปเปลี่ยนหนึ่งตู้หนึ่ง F14นะฮะ โอ้โหแค่นี้เลยก่อนเพราะว่า F14มันยิงเร็วครับผม ยิงลำบาก โอ้โหเคลียร์หมดเลยกระเหลี่ยม ยิงเข้าไปผมแต่ครับผม ไหนนอ โอ้ฝั่งซ้ายนี่ว่า F126ครับผม การระดมยิงผมแล้วก็เจอคีรอฟด้วยนะครับผม การระดมยิงเข้าไปนะครับผม ยิงไปยิงไป นั่นแน่คิดว่าจะได้เหรอ ยิงได้เหมือนเดิมนะครับผม ยิงได้เหมือนเดิมแค่เพียงแบบใช้การไม่ได้ผมอันไหนที่แบบล็อกเป้าปุ๊บมันก็จะแบบ ไม่สามารถล็อกเป้าได้ครับผม เดี๋ยวผ่านโอเคแตกละแตกละ ยิงข้ามภูเขาไปเลย ยิงไปครับผมจะนำยิงต่อไปครับผม เอ๊ะ ลำซ้ายคืออะไร F126 นะครับผม ตอนนี้ผมได้ทำการระดมยิงเข้าไปครับผม ซัดเชือกปืนระเบิดปืนใหญ่แล้วก็แตกหนึ่งครับผมโอ้โห ตอนนี้ผมทำได้2แต้มแล้วนะครับผมเอาแล้วลำนี้ก็ไม่ได้ฟาร์มแย่นะครับลำนี้ฟาร์มดีผม ถ้าเกิดเราใช้อาวุธจะบอกว่ากล้องนะครับ สวัสดีเจ้าเรือประจัญบานลำไหนเอ่ย มอสโกครับผม นะ เรายิงต้อนรับผม การร่วมยิงผมซัดกันเหลือพักปืนใหญ่เข้าไปครับผมแต่เวลกำลังมาหาแล้วผมกำลังมาหามอสโกแล้วนะครับผม โอ้โอ้โอ้ทางซ้ายใจเย็นก่อน แตกไปอีกหนึ่งลำผม F126ครับผมทำการกระโดดยิงใส่ผมนะครับผมโอ้โห โคตรหนักโคตรหน่วงโคตรอันตรายครับผม หนักหน่วงเกินนะครับ ร้อยสแปมโหดสแปมโหด มาไงมอสโกโอ้โหถึงที่เลยนะ เฮ้ยมันยิงหมดเลยโอ้โหโคตรแย่ เฮ้ยมันยิงหมดเลย โอ้โห หมดเกิน ใช่ยิงกันหมดเลยอ่ะ19แล้ว อีกลำหนึ่งอีกลำหนึ่ง ปล่อยจรวดมาแล้วมันจรวดมาแล้วก็ยิงระเบิดไปยิงจรวดไป นะครับ โอ้โหหนักหนักนะผมหนักหน่วงมากเรียบร้อยผมแตกสวยนะครับผมเป็นไงครับผม ลำนี้ผมมันก็จะเป็นเรือที่ฟาร์มดีครับผมมีอาวุธให้ใช้ครบเครื่องเลยนะผมแต่ว่าอาจจะ ต้องมีงบ แบบงบเยอะหน่อยครับผมมันต้องแบบ หลายแบบหลาย20หลาย30ล้านดอลลาร์นะครับผมเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นะฮะ เกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม ต่อไปผมเกมที่2แล้วนะครับผม ก็ แมตช์นี้ผมจะใช้ นี่รอบนี้ก็คือใช้เซตอาวุธเลเวล15ทั้งหมดนะครับผม ดูซิมันจะไปรอดไหม ก็ตัวที่ผมจะใช้ในครั้งนี้ก็คือ แคมนะครับแคมสองช่องเลยครับผมเพราะว่ามัน reload เร็วแล้วก็ออกตัวค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ปืนใหญ่เดียวกันนะครับ แล้วก็ยิงลูกระเบิด IUR แล้วก็ Mark 48 นะครับ A ก็จะมีครับคาน M ไม่รู้ว่าผมอ่านผิดหรือเปล่า แล้วก็ C แรมนะครับผม ตอนนี้ผมเจอศัตรูครับผมใช้ F110 นะครับผม การระดมยิงไปครับผม รู้จะยิงโดนหรือเปล่า ไปได้เลย ไว้ยิงไม่โดนแล้วผม ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน ยิงไม่โดน อะไรครับผมโดนไป2ครับผม ยิงรีบยิงรีบยิงสกัดครับผม สกัดดาวรุ่งครับผม ใช้อะไรบ้างนี่สวยคิดละคิดละโอเค มาแล้วจ้า F110 จะมาหานาแล้ว จะหนี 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 ข้างหน้าเนี่ยดูดิ นี่เราเจอกอริแอตแล้วนะครับผมทำการระดมยิงไปครับผม เอ้ยยิงมาแล้วมันยิงสวนว่ะ ใจเย็นหน่อยพี่ ใจเย็น ไปผมยิงครับยิง เออไม่ฟัง จรวดแอนรู้นะครับจรวดอะไรอ่ะแหมวิธีทำแบบนี้นะครับมีไม่กี่ตัว มันมีไม่กี่ตัวหรอกที่มันจะวิถีแบบนี้ผมโค้งๆเนี่ย แต่ส่วนใหญ่ก็จะระแวงว่ามันเป็นนิวเคลียร์นะครับผมเพราะมันเป็นวิถีโค้งอ่ะ โค้งแล้วมีเจ็ตนะครับผมเจ็ตไอพ่นแบบว่าควันเยอะอะไรเงี้ย นั่นแหละอันนั้นน่ากลัวสุดแล้ว เท่าที่เล่นมาเนี่ยน่ากลัวมากนะครับ โอ้ยหาไม่เจอแล้วเนี่ยหาเจอแค่ตรงนู้นนะครับ ไปผม พวกนายมันนี่หมาผมมันนี่ ไม่โดน พวกเองไหนกันแน่เนี่ยเฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายมี S10 โอ้โหเจอเรือฟรีเกตทำไมเนาะเจอแต่เรือฟรีเกตนะครับ ดูที่รอบนี้มันจะรอดไปไหมเนี่ย โอ้โดนงานเลยจะโดนงาน ไม่มีทาง เดี๋ยวซ้ายขวาไม่มี ซ้ายขวาสวิตสวิต งั้นรีบจบไปพิจารณาเลยแล้วกัน จมรีบจมรีบจม รีบจมรีบจมรีบจม โอ้โหวันไรแรงจัด แกนหรือเปล่าเนี่ยแรงเลย แรงเหรอคิดว่าแรงเหรอแตก สกัดสกัดสกัดดาวรุ่งก่อน ไม่ได้สวนมานี่เลย เอ้ยเอาชนะ ไอ้ที่จะจมยังไม่จมเลยมันไม่จมสักทีอ่ะ คือมันจมสิเว้ย คือมันจมโอเคนี่อย่างนี้ ถึงถูกต้อง โอ้โหมันกัดได้ทุกดอกเลย เชื่อเหลี่ยมเหรอนี่เอาฮอไป ฮอเป็นตัวล่อไป เหลี่ยมเหรองั้นขอเหลี่ยมกลับบ้างเหลี่ยมกลับบ้าง ไม่ตายสักทีโอ้ยชีวิต เดี๋ยวตีวงก่อน ตีวงตีวง ครึ่งแต่ครึ่งเกมมันจะไม่ยังทำได้ไม่ถึง10แต้มอ่ะ ไม่ได้โอ้โห โอ้โดนนิวเคลียร์เต็มหน้าเลยเมื่อกี้ ไป อยู่ไหนวะเนี่ยผมก็เจอแล้วนี่ โอ้โหเลือดหายอย่างเยอะครับผมแต่ที่ต้องลาสครับผม ลาสเลยครับผมลาสงามๆต้องเอาดีต้องลาสครับผม เห็นเลือดเย็นๆขนาดนี้เลือดแบบว่าน้อยๆครับผมมันต้องลาสซะบ้าง ลาสสำเร็จ <laughs> โอ้โหเกรียน เอ้ยตอร์ปิโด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  จับได้ไม่สองผม ขบวนนำสามเลย แรงแรงแรง แรงแรงยิงไม่โดนสักดอกเลย ไม่โดนสักดอก เดี๋ยว เย็นก่อนไม่รีบขนาดนั้นก็ได้เอาทีละลำก็ได้ เอาทีละลำก็ได้โอ้โหรีบไปไหนเนี่ย โอ้ ไม่เคลียร์แล้ววันนี้ ไม่ตายด้วยประเด็น กัดได้ไม่หมดอ่ะ เดี๋ยวต้องใช้ RBU ผม ดีกว่าดีกว่าเยอะเลย ใครมีก็คือถือว่าโชคดีไปผมไม่ต้องขายนะเจ้านั่นน่ะ มันของดีจริงนะครับผมมันไม่ได้โม้นะครับผมมันเป็นตัวทำลายล้าง ตอร์ปิโดเลยแหละนะครับ คนจะบงตอร์ปิโดเยอะอะไรเงี้ย จะสามารถ เขาเรียกว่าอะไรสามารถกวาดล้างตอร์ปิโดได้ครับผมด้วยแค่เอา RBU กับฮอลโลติดใส่บนเรือผม ติดใส่แบบสัก200-300ผมบอกเลยว่าโหดมากนะครับผม โอเคแต่แล้วผมติดลำหนึ่งครับผมตอนนี้ทำได้14แต้มแล้วผมต้องการที่6แต้มนะครับ อ๋อเหลืออีก2นาทีคิดดูครับผมใช้เวลานานขนาดไหน ก็คือมันใช้เวลานานกว่าทีมเดธแมทแน่ๆครับผม แต่ก็ส่วนตัวนะผมชอบเล่นโหมดนี้มากกว่าชอบเดธแมทไฟเขียวอะไรแบบนี้ผมชอบมันมากกว่า ยูทูบซะอีกนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ เยอะที่กันแล้ว โหรีบสกัดเลย รีบสกัดแล้วรีบแล้วรีบสกัดแล้ว สกัดแล้วเล่นเหรอ มันเอาทุกดอกเลยอ่ะโอ้โห เย้ สกัดได้แล้ว แค่แบบว่าปล่อยฮอมาก็ไม่สามารถสกัดได้แล้วนะครับผม เป็นรอบซื้อ โอเคสกัดได้2นะครับผม ไม่ชนหินด้วยโอ้โห อีกลำหนึ่งอีกลำหนึ่งขอหน่อยขอหน่อยขอเรือหน่อย การเรือ ลำนู้นลำนู้น ลำนี้ สแปมครับผม แต่ลำนี้ดีกว่าลำนี้มันใหญ่กว่า เปลี่ยนเป้าหมายครับผมตอนนี้ผมเล็งอาชิกระแล้วนะครับ เพราะว่าอาชิกระมันเป้ามันใหญ่กว่าครับผมคือเกมมันเร็วครับผมมันเล็กแล้วก็มันเร็วด้วย มันก็เลยบอกว่าจัดการได้ยากกว่า แล้วก็กล้าเหรอกล้าเหรอกล้าเหรอเรียบร้อยนะครับก็ชนะแล้วนะครับ เป็นไงบ้างผมกับเรือพิฆาต Type 055 Nanchang นะครับผม ซึ่งมันเป็นเรือที่มือใหม่ครับผมต้องซื้อนะครับผม อาจจะแบบว่า ต้องมีเงิน 20 ล้านอัพนะครับผมแบบเผื่อค่าอาวุธค่าอัปเกรดนะครับผมแต่ว่า รับรองได้เลยว่า มันเป็นเรือที่ดีอย่างแน่นอนนะครับผม ก็ คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผม ด้วยนะครับที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับให้ได้รับการแจ้งเตือนนะครับสำหรับผมก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ